นะครับ ในการใส่ในชิ้นงานในลักษณะต่อมาคือลักษณะที่ มีลักษณะความหนาที่บาง นะครับซึ่งถ้าเราจับกับปากปากกาเนี่ยนะครับโอกาสที่เวลาทำการใส่เนี่ยนะครับ มีดจะสัมผัสกับปากปากกาได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์ในการช่วย นะครับในการใส่ก็จะมีอยู่2ตัวนะครับตัวแรกนะครับเป็นแท่งขนานเหมือนเดิมนะครับใส่แท่งขนานเข้าไปก่อนในลักษณะแบบนี้ นะครับ วางชิ้นงานไว้นะครับ หลังจากนั้น นะครับ เราก็จะใช้ ปีกนกนะครับช่วยในการจับชิ้นงานในการใส นะครับในลักษณะแบบนี้นั่นเอง นะครับ นะครับ เราจะสังเกตได้ว่า สันของปีกนกเนี่ยนะครับจะต้องเข้าร่องของปากปากกาทั้งสองฝั่ง นะครับ หลังจากนั้นเราทำการหมุนเข้าไป นะครับเอามือกดนะครับแล้วก็ทำการหมุน นะครับ ปึ๊บครับเคาะให้แน่นนะครับ ข้อดีของปีกนกก็คือนะครับแรงเนี่ยจะกดลงด้าน ล่างหรือด้านโคนของชิ้นงานเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูดีๆนะครับเอามือกดแท่งขนานนะครับก็จะแน่นเลยนั่นเองนะครับไม่ต้องใช้ค้อนเคาะ นะครับ หลังจากนั้นเหมือนเดิม นะครับ เปิดเครื่องแล้วทำการเซตระยะความยาวนะครับให้เหมาะสมนะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับเปิดนะครับแล้วเราสังเกตในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่แบบนี้ถามว่าได้ไหม ได้เหมือนกัน นะครับ แต่อย่างที่เราบอกไปก็คือมันจะเป็นการเสียเวลา นะครับในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราปรับระยะ นะครับ ในการชักนะครับให้สั้นลงนั่นเองนะครับ ปรับที่เดิมนะครับตำแหน่งเดิมนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับเหมือนเดิมนะครับหมุนทวนเข็ม ลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับลองเช็คระยะก่อน นะครับก็แล้วก็จะสั้นลงแต่อันนี้สั้นเกินไปนะครับ โอเคนะครับเช็คชัวร์นะครับโดยการหมุน ตัวมีดเข้าไปนะครับให้ใกล้ชิ้นงานก่อนนะครับหลังจากนั้นเราดูระยะชักอีกหนึ่งทีนั่นเอง โอเคนะครับได้ระยะที่เหมาะสมแล้วที่เราบอกว่า ด้านหน้ามีดนะครับต้องอยู่ห่างจากชิ้นงาน 20 มิลลิเมตรแล้วก็ด้านหลังมีด 10 มิลลิเมตรนั่นเอง นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเหมือนเดิมนะครับหมุนชิ้นงานเข้าไปนะครับแล้วทำการเลื่อนมีดลงมาให้ใกล้ชิ้นงานก่อนนะครับ นะครับปลายมีดใกล้ๆแตะชิ้นงานแล้วเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่อง นะครับ เลื่อนมีดลงมานะครับเลื่อนมีดลงมา เพื่อทำการเซตศูนย์นะครับในสเกลด้านบนเหมือนกันนะครับ เลื่อนมีดลงมานะครับอย่าลืมนะครับเราจะหมุน มีดนะครับลงไปในก็ต่อเมื่อมีดอยู่หลังชิ้นงานแล้วเท่านั้นนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าพอ มีดเริ่มสัมผัสชิ้นงานแล้วนะครับ ให้เราทำการเซตศูนย์นะครับเซตศูนย์ในตำแหน่งเดิมนะครับเซตศูนย์ก่อนนะครับ มาที่ตำแหน่ง00นะครับ ปิดเครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อย่างที่บอกไปมีดเอียงทางไหนนะครับชิ้นงานต้องเคลื่อนที่เข้าหาคมของมีดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเลื่อนมีดออกไปในด้านข้างก่อนนะครับให้เราสังเกตจากหน้าชิ้นงานนะครับ ว่ามีดเราออกไปด้านข้างแล้วหรือยังนั่นเอง นะครับในลักษณะแบบนี้ นะครับจะสังเกตได้ว่ามีดออกไปแล้วนะครับเราลองทำการเลื่อนมีดดูนะครับเห็นไหม นะครับเลื่อนมาใกล้ๆชิ้นงานนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับ นะครับ เดินด้วยมือก่อนนะครับ เพื่อให้ไม่เสียเวลาเยอะนะครับ นะครับ หลังที่ทำการตัดเฉือนแล้วป้อนระบบอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ ป้อนระบบอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราเซตนะครับตำแหน่ง 00 แล้วนะครับ แล้วก็เดินมีดออกไปนอกชิ้นงานแล้วนะครับ เราจะทำการป้อนสเกลนะครับ โดยที่กินลึกประมาณ 0.5 ก่อนนะครับ ก็คือ 5 ขีดนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง นะครับ แล้วทำการป้อนอัตโนมัตินะครับ ป้อนอัตโนมัตินะครับ นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ปิดเครื่อง นะครับดูตัดเศษออกนะครับก็จะเห็นผิวนะครับที่เกิดจากการ machine ขึ้นมานะครับเกิดจากงานไสนั่นเองนะครับ นี่คือลักษณะของผิวนะครับที่ได้จากงานไส จะสังเกตได้ว่าจะเป็นเส้นในแนวยาวนะครับ นะครับในกรณีที่เราต้องการลดขนาดความยาวของชิ้นงานนะครับเราจะไม่จับ ชิ้นงานในลักษณะในการไสตั้งขึ้นในลักษณะแบบนี้ นะครับเพราะว่าอะไรนะครับถ้าเราจับในลักษณะแบบนี้นะครับชิ้นงานเมื่อเกิดการเคลื่อนที่ของมีดเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเกิดการตัดเฉือนหรือกินเนื้อชิ้นงานเมื่อไหร่นะครับมันจะเป็นจุดหมุนนะครับโมเมนตัมในลักษณะแบบนี้นะครับมันจะกระดกนะครับทำให้ชิ้นงานเนี่ยมีโอกาสหลุด ออกไปได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในลักษณะแบบนี้เราจะเปลี่ยนวิธี ในการไสชิ้นงานนะครับเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อย่างเมื่อกี้ในกรณีที่เราต้องการลดขนาดความยาวของชิ้นงานนะครับเราจะต้องทำการเปลี่ยนมานะครับจากเราใส่ในแนวราบนะครับจะกลายเป็นใส่ในแนวดิ่งนะครับ วิธีทำก็คืออันดับแรกเนี่ยนะครับให้เราหมุนปากกาก่อนนะครับหมุนปากกาครับคลายล็อกปากกา นะครับ คลายล็อกปากกา นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับหมุนตัวปากกามาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ โต๊ะเคลื่อนที่มาในลักษณะแบบนี้ นะครับวิธีนี้นะครับก็คือการไสในแนวดิ่งนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะทำการไสเนี่ยเหมือนเดิมนะครับในเมื่อเราขยับตัวปากกาแล้วนะครับเราต้องเซตความขนานนะครับแล้วก็ความฉากระหว่างตัวปากกากับตัวแรมด้วยนั่นเองนะครับ วิธีเซตนะครับก็เหมือนเดิมนะครับให้เราแท่งขนาน นะครับ ใส่เข้าไปนะครับหมุนนะครับ หนีบแท่งขนานไว้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทำการล็อกให้ตึงๆมือพอสมควรก่อนนะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับใช้เหมือนเดิม นะครับ dial gauge นะครับหรือนาฬิกาของเรานะครับมาทำการเซตอีกทีนึงนั่นเองนะครับ จับเข้าไปนะครับ ตัวมีดก็ได้นะครับ นะครับหมุนมาทำการแตะ นะครับ เหมือนเดิมนะครับในขั้นตอนนี้นะครับเราสามารถหมุนนะครับก็มีลงมาได้ นะครับ เหมือนเดิมนะครับเคลื่อนที่ตัวแรมเข้าไปแตะ นะครับ ปึ๊บนะครับตอนนี้นะครับผมแตะอยู่ที่ประมาณเลข75แต่เดี๋ยวผมจะเซตไปสเกลไปอยู่ที่เลข00ก่อนนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการเคลื่อนที่โต๊ะนะครับโต๊ะ นะครับหมุนโต๊ะดูนะครับ ว่าเลขมันจะขยับไปเท่าไหร่นะครับ นะครับจะเห็นได้ว่า มันมาทางเลข70นะครับ เราเช็คดูนะครับว่าเราต้องปรับไปทางไหนนะครับกดแกนของตัวนาฬิกาหรือ dial gauge นะครับ นะครับ แสดงว่านะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับแสดงว่าปลายมันบานออกเนาะนะครับเราก็เอาค้อนนะครับค่อยๆเคาะมานะครับ นะครับค้อนค่อยๆเคาะนะครับ ลองหมุนดูอีกทีนึงนะครับโดยการปรับไปที่เลข0นะครับ ลองหมุนดูนะครับอย่าลืมนะครับเราจะใช้ประมาณ4ขีดเนาะ นะครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณเลข10นะครับเคลื่อนที่ประมาณเลข10เนาะ ไม่เคลื่อนที่นะครับในกรณีแบบนี้ นะครับไม่รู้ว่า ปลายของ dial gauge สัมผัสหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองเดินแรมไปข้างในนิดนึงนะครับ มาทำการเซตศูนย์อีกทีหนึ่งนั่นเอง ในลักษณะแบบนี้นะครับเซตศูนย์ใหม่ นะครับลองหมุนอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ตอนนี้มันอยู่ถึง0ถึง20นะถูกไหมนะครับลองดูมันขึ้นนี้กลับนะครับ นะครับ0ถึง20เช็คอีกหนึ่งที่นะครับว่าเราต้องการหมุนไปทางด้านไหนนะครับกด นะครับ แสดงว่ามันเคลื่อนที่ไปทางนู้นเนาะนะครับถ้าเรากดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าเราต้องตอบกลับมาอีกนิดนึงนะครับการเซตนะครับ ลองปรับสเกลที่เลข0ดู นะครับทำการหมุน นะครับ ตอนนี้ก็ จาก0นะครับขึ้นมาประมาณ90กว่านะครับเราหมุนกลับ นะครับเดี๋ยวเราลองต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เลข0ดู นะครับจะเห็นว่า สเกลตัวนี้ขยับน้อยมากนะครับประมาณ2ขีดซึ่งอยู่ในค่าที่เราค่อนข้างที่จะรับได้แล้วนะครับเราคอยนิดนึงนะครับเพื่อให้ชัวร์ นะครับเพราะเราต้องการสายฉากด้วยนั่นเอง นะครับ เช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ๋อต่อเยอะไปนะครับดี ด้าน เซต0อาจจะเห็นว่าค่อนข้างจะนิ่งแล้วนะครับ อยู่ในค่าที่เรายอมรับได้แล้ว ลองเช็คอีกหนึ่งทีนะครับโดยการเคลื่อนที่แรมไปข้างหน้า นะครับที่ขีดที่10โอเคครับลองหมุนดูอีกทีหนึ่ง เช็คชัวร์นะครับ ก็เป็นนั้นว่าโอเคนะครับอยู่ในค่าที่เรายอมรับได้ประมาณ2ขีดเนาะนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการล็อกปากกาให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการใส่งานได้เลยครับหลังจากที่เรา เซตปากกานะครับในการใส่ในแนวดิ่งเสร็จแล้วนะครับด้วยแดงเกตนะครับแล้วก็จับชิ้นงานเข้าไปนะครับอย่าลืมนะครับหาแท่งขนานนะครับที่มีขนาดเล็กกว่าชิ้นงานมาลองด้านล่างด้วยนะครับเพราะเราไม่เช็คเพราะเราไม่แน่ใจว่า ผิวของปากกาเราเนี่ยเรียบจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับวางลงไปก่อนแท่งขนานนะครับ หลังจากนั้น วางชิ้นงานลงไปนะครับคลายปากกาก่อน นะครับ ให้ลักษณะของงานนะครับโผล่มาด้านข้างเล็กน้อยนะครับอย่าให้มันพอดีกับปากปากกานะครับหลังจากนั้นทำการล็อกนะครับ ล็อกนะครับ เอาค้อนเคาะเบาๆนะครับในส่วนของปลายหมุน นะครับแล้วก็ นะครับเอาค้อนเคาะ ชิ้นงานอีกทีหนึ่งนะครับแล้วทำการเช็คว่าแท่งขนานแนบจริงหรือเปล่านั่นเองเคาะเบาๆพอนะครับ อย่าลืมนะครับใช้นิ้วดันนะครับถ้าไม่ขยับก็แสดงว่าสัมผัสกันเต็มพื้นที่สัมผัสและแน่นแน่นอนนะครับ นะครับหลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาทำยังไงครับ เราต้องทำการปรับระยะนะครับในการเคลื่อนที่ของมีดเหมือนเดิม นะครับ เปิดเครื่อง นะครับ ปึ๊บลองดูระยะชักนะครับ นะครับ เปิดเครื่องลองดูระยะชักนะครับ นะครับจะเห็นว่า มีดเนี่ยนะครับยังเคลื่อนที่ไป ไม่เท่ากับความยาวของชิ้นงานที่เราจะทำการไส นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปรับระยะการเคลื่อนที่ของมีดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ปิดเครื่องนะครับ ปรับที่ตำแหน่งเดิมนะครับ หมุนตามเข็มนะครับระยะชักจะยาวขึ้นนั่นเอง นะครับลองล็อกดูนะครับ นั้นเปิดเครื่อง จะเห็นว่า ความยาวของมีดเนี่ยนะครับได้แล้ว นะครับความยาวได้แล้วนะครับแต่เราต้องทำการขยับ มีดไสไปด้านหน้านิดนึงนะครับโดยการปรับตัวล็อกแรมด้านบนนั่นเองนะครับปรับตัวล็อกแรมนะครับ คลายตัวล็อกแรมออกก่อนนะครับหลังจากนั้นปรับให้มีดเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้านิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าช่วงชักนะครับเราช่วงชักไปครอบมันนั่นเองนะครับล็อกนะครับ นั้นเปิดเครื่องดูนะครับ เห็นลักษณะการเคลื่อนที่ของมีดไหมครับ หน้า นะครับ10หลัง20นะครับประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มทำการไสได้เลยครับเดี๋ยวให้เราเซตมีดก่อนนะครับให้มันอยู่ใกล้ๆชิ้นงานก่อนนะครับเพื่อทำการเซตศูนย์ ในการป้อนนะครับ ให้เราเคลื่อนตัวแรมมาด้านหน้านะครับ ในลักษณะแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับป้อนแกน Z ลงไปนะครับให้อยู่ประมาณกึ่งกลางของชิ้นงานนะครับ ประมาณนี้ นะครับหลังจากนั้นเคลื่อนโต๊ะงาน นะครับเข้าไปหา นะครับ ในลักษณะแบบนี้ นะครับ เมื่อใกล้ชิ้นงานแล้วนะครับให้เราเปิดเครื่องนะครับ โดยปกติ เราจะป้อน ในแกน Z นะครับ เอาขนาดในความลึกนะครับแต่อันนี้เราลดความยาวเราต้องเปลี่ยนมาป้อนที่โต๊ะแทนแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราทำการเซตศูนย์ก่อนนะครับเปิดเครื่องนะครับ ค่อยๆเดินโต๊ะเข้าไปนะครับ ค่อยๆเดินโต๊ะเข้าไป จะเห็นว่า มีเริ่มสัมผัสชิ้นงานแล้วนะครับ ปิดเครื่อง นะครับปิดเครื่องปึ๊บนะครับเลื่อนมีดขึ้นมาด้านบนนะครับให้สูงกว่าชิ้นงานนะครับ โดยการเช็คเหมือนเดิมนะครับให้เราเลื่อนตัวแรมนะครับไปทางด้านหน้านะครับในลักษณะแบบนี้ นะครับ นะครับ หลังจากนั้นทำยังไงครับ เราจะต้องป้อนลดขนาดความยาวถูกไหมโดยปกติเราป้อนด้านบนนะครับเรามาป้อนที่สเกลของ โต๊ะ แทนนั่นเองนะครับเซตศูนย์ก่อนนะครับ เซตศูนย์ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราทำการป้อนโดยการใส่ชิ้นเนื้องานเข้าไป5ขีดเหมือนเดิมนะครับ 0.5 นะครับหมุนสเกลไปที่5ขีดนะครับหมุนสเกลไปที่5ขีด นะครับเปิดเครื่องนะครับ หมุนมีดเข้ามาใกล้ชิ้นงานก่อนก็ได้นะครับเพื่อจะไม่ได้เป็นการเสียเวลานะครับหมุนลงมานะครับ หลังจากนั้นทำการเปิดเครื่องครับ และเช่นเดิมนะครับป้อน นะครับตอนที่ มีดนะครับอยู่หลังชิ้นงานนะครับค่อยๆป้อนลงมานะครับ ในการไสในแนวดิ่งนะครับ เราต้องป้อนด้วยมือนะครับระบบอัตโนมัติไม่มีนะครับนั่นเองนะครับ นะครับค่อยๆป้อนลงไปนะครับ นะครับมีดจะเคลื่อนที่ลงก็ต่อเมื่อมีดไปอยู่หลังชิ้นงานแล้วนะครับคมตัดของมีดนะครับ อย่าลืมสังเกตตำแหน่งการวางการตั้งมีดด้วยนะครับ มีดจะต้องเอียงไปในตำแหน่งทิศทางเดียว นะครับกับ carbon block นะครับหรือกล่องนอกของเรานั่นเองนะครับ นะครับเสร็จแล้วก็หยุดเครื่องนะครับ นะครับเอาแปรงปัดนะครับปัดเศษออกนะครับ นะครับ ผิวที่ได้จากงานไสในแนวดิ่งก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะมีการเก็บเศษไม่หมดนะครับเราอาจจะต้องทำการเก็บอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ เก็บอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้ผิวได้หมดเดินมีดขึ้นมาก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับทำการเลื่อนมีดเข้าไปนะครับให้ใกล้ชิ้นงานก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสเกลในการไสในแนวดิ่งนะครับอย่าลืมต้องเป็นการเคลื่อนที่ของโต๊ะนะครับเราจะทำการป้อนอีกประมาณ 0.5 นะครับก็จะเป็น 1 มิลเนาะนะครับป้อนเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเคลื่อนที่มีดลงมาใกล้ๆชิ้นงานเหมือนเดิม นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับและทำการป้อนได้เลยนะครับ ลักษณะนี้ นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเช็คกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะเช็คเนี่ยนะครับเราจะต้องเอาชิ้นงานเนี่ยเราถอดไปลบครีบลบคมก่อนทุกครั้งนะครับ ผิวที่ได้นะครับ นะครับหลังที่เราใส่ความยาวของชิ้นงานในแนวดิ่งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอามาทำการ เช็คนะครับโดยใช้ฉากคมมีดในการเช็คฉากอีกทีนึงนะครับว่าชิ้นงานเราได้ฉากจริงหรือเปล่านะครับ นะครับจะเห็นได้ว่านะครับแสงเนี่ยนะครับลอดค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะครับ ในแนวยาวเนาะนะครับแต่เราเช็คอีกแนวหนึ่งนะครับ นะครับเหมือนกันนะครับแสงลอดผ่านสม่ำเสมอนะครับ แสดงว่าชิ้นงานของเราเนี่ยค่อนข้างจะฉากแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับเราก็จะต้องไปทำความสะอาดเครื่องกันต่ออีกหนึ่งทีนั่นเองนะครับ นะครับนักเรียนหลังจากที่เราใช้เครื่องในการไสงานเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องทำความสะอาดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนในการทำความสะอาดสำหรับเครื่องไสนะครับอันดับแรกเนี่ยให้เราถอดมีดนะครับที่ใช้ในการไสงานออกก่อนนะครับมือจับไว้ด้วยนะครับถอดออก นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับหลังจากที่เราถอดมีดออกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราใช้แปรงนะครับปัดเศษนะครับไล่จากด้านบนลงด้านล่างนะครับ ปัดทุกส่วนนะครับที่เป็น เนื้อผิวเหล็กนะครับ ปัดทุกส่วนนะครับ อย่าลืมนะครับทำความสะอาดแท่งขนานของเราด้วยนั่นเองนะครับ แท่งขนานก็ต้องทาน้ำมันกันสนิมเหมือนกันนะครับ นะครับปัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ หลังจากที่เราปัดทำความสะอาดนะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราใช้นะครับ ผ้านะครับเศษผ้านะครับไม่ต้องใหญ่มากนะครับแล้วก็น้ำมันกันสนิมนะครับทานะครับ ทาน้ำมันใส่นิดนึงนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นเช็ดนะครับเช็ดในส่วนที่นะครับเป็นผิวเหล็กเท่านั้นนะครับ ที่เป็นสีไม่ต้องเช็ดนะครับเช็ดให้ทั่วนะครับ ในส่วนที่เป็นผิวเหล็กแล้วก็ส่วนที่ ในการเคลื่อนที่นะครับ ที่มีการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับเช็ดให้เรียบร้อย นะครับ รวมถึงตัวกล่องมีดหรือ double box ของเราด้วยนั่นเองนะครับ เช็ดให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้าเราไม่เช็ดเนี่ยนะครับถ้าเราทิ้งไว้ยิ่งช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็จะเป็นสนิมนะครับแต่ในส่วนที่เป็นสีอย่าลืมนะครับไม่ต้อง เช็ดนะครับ แขนหมุนของเราด้วยนะครับ ส่วนที่เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับเช็ดไปเลยนะครับ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ